ผลิตภัณฑ์ประติมากรรมกระดาษนูนต่ำ กลุ่มมูลมังอีสาน จังหวัดอุบลราชธานี ด้วยความสนใจที่มีให้กับงานแกะสลักไม้ที่ได้พบเห็น จึงคิดหันมาประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ประติมากรรมกระดาษนูนต่ำ ที่แปรรูปจากเศษกระดาษ ด้วยวัสดุที่หาง่ายตามท้องถิ่น และความทนทานในตัวชิ้นงาน ที่อัดแน่นไปด้วยกระดาษ ผลิตภัณฑ์ประติมากรรมกระดาษนูนต่ำ จึงเป็นผลิตภัณฑ์อีกชิ้นที่ควรมีไว้ตกแต่งภายในบ้าน
ก็ผมชื่อปราโมทย์สุขเกษมฮะ เป็นหัวหน้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ ประติมากรรมกระดาษนูนต่ำ งานที่ทำก็มี เนี่ยฮะประติมากรรมกระดาษซึ่งทำจาก ไอ้กระดาษรีไซเคิลนะฮะขั้นตอนเราก็ต้องสร้างแบบก่อนฮะ คือ เริ่มจากปั้นดินเนี่ย เราจะปั้นอะไรเราก็เราจะทำงานอะไรเราก็ปั้นก่อน แล้วค่อยหล่อออกมาเป็นพิมพ์โดยเป็นพิมพ์ปูนปลาสเตอร์ แต่ทีนี้ส่วนวัสดุที่ใช้ก็คือกระดาษ กระดาษรีไซเคิลซึ่งเราก็ทำเองฮะใช้กระดาษกล่องกระดาษ ที่ไม่ใช้แล้วฮะมาต้ม มาต้มก่อนแล้วก็ปั่นให้ละเอียด แล้วไปไปทำเป็นแผ่นโดยเนี่ยฮะอยู่ข้างนอกที่เราทำใช้กระชอนตัก เป็นแผ่นออกมาแล้วก็มากดลงบล็อก โดยใช้แป้งแป้งเปียก จุดเด่นก็คือ งานพวกนี้เป็นงานตกแต่งภายในฮะ เราเลียนแบบหิน หินทราย แต่มีน้ำหนักเบา ฮะ น้ำหนักเบาไม่แตกง่ายเหมือน หินทั่วไป
ด้วยความชำนาญในการผลิต ประกอบกับศิลปะความสวยงามที่มีในชิ้นงาน จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ประติมากรรมกระดาษนูนต่ำ กลุ่มมูลมังอีสาน เป็นที่สนใจของจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดต่างๆ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่กลุ่มมูลมังอีสาน บ้านเลขที่ สองสองเจ็ด หมู่ที่สาม ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ติดต่อคุณปราโมทย์ สุขเกษม